ค่ะในส่วนของสงครามIO ค่ะมองยังไงบ้างคะในส่วนนี้
คือสงคราม ไอโอ เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้เพิ่งมาลบก็มี ไอโอ
อืม
แต่พอมาลบกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
สงครามเนี่ยมันเปลี่ยนจากสงครามแบบโบราณ
อืม
มาเป็นสงครามแบบสมัยใหม่
ค่ะ
นะถ้าเป็นทางทฤษฎีเนี่ยสงครามโบราณเรียกว่า conventional warfare
อืม
คือรบชนะในกายภาพก็ชนะแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณว่าถ้าเราชนะกายภาพถ้าเราแพ้ในโซเชียลเราชนะไหม
อืมค่ะ
มันเป็นสงครามพันทาง สงครามแบบ ขนานลูกผสมระหว่างการรบบนดินบนอากาศ
ค่ะ
แล้วก็การรบในไซเบอร์
อืม
กองทัพสหรัฐเนี่ยเขามองพื้นที่สงครามเป็น5พื้นที่
ค่ะ
บก เรือ อากาศอวกาศแล้วก็ไซเบอร์
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านเราถึงต้องมีกองสงครามไซเบอร์เรามีนะ
อืม
บกเรืออากาศบกสูงสุดมีหมดแต่เรามีไว้ป้องกันตัวเอง
อืม
ไม่ให้คนมาแฮกเราแต่เราไม่ได้มีไว้ IO ไม่ได้มีไว้แบบไปลุยสงครามข่าวสารวันนี้เราต้องมานั่งคิดละ
ค่ะมองไหมคะว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ คนไทยยังช้ากว่าทางกัมพูชา
เราแน่นอนช้ากว่าแต่เราทำได้
ค่ะ
ถ้าเราประสานมาคีกันแล้วเราปรับซะหน่อย
อืม
ผมว่าเราแซง
อืม
เพราะเขาก็ยังลูกทุ่งระดับหนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่ได้โปรมาก
อืมเห็นว่าทางรัฐบาลมีการชี้แจงบอกว่าที่มีการออกข้อมูลข่าวสารช้าเพราะต้องมีการกรองข่าวซึ่งมองในส่วนเนี้ยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคะที่ว่ามีการนำเสนอข่าวช้ากว่าทางกัมพูชา
คือเข้าใจเขานะ
อืม
ว่ารัฐบาลเป็น Official Channel แต่เขาอาจจะปรับให้มันเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
เพราะว่าการที่คนไม่ตามเพจรัฐบาลเนี่ยเพราะมันมีเวลาดีเลย์
ค่ะ
แล้วผมตามแบบคืนนั้นน่ะคืนมาหอนนะที่มาถล่มกันนะ
อืม
ผมก็ต้องตามภาค2ตามผบ.อะไรคือผมมีเพจที่ผมจะไปหาผมก็หายข้อมูลผมอยากรู้เรายึดปราสาทตาควายตาเมือนทมอะไรได้ไหม
อืม
เพราะนั้นตรงนี้มันคือสิ่งที่รัฐบาลต้องรู้ว่าจุดที่ประชาชนสนใจ
อืม
คืออะไรแล้วถ้า
ค่ะ
channel ของรัฐบาลยังไม่ได้ก็ไปที่ channel ที่มันได้
ค่ะ
แล้วก็ไปเอาข้อมูลมาอัปเดตสมมติผมเป็นเพจรัฐบาลถ้าภาค2อัปเดตผมก็ดึงมาเลย
อืม
เอาพูดเดียวกันอยู่แล้วนี่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะคุณไม่ต้องไปดูเพจกองทัพคุณมาดูเพจ รัฐบาลข้อมูลก็ตรงกันแต่กองทัพอาจจะเร็วกว่า5นาที
อืมมองไหมคะว่าตอนนี้ที่มีการ research 6เพจเนาะว่ามีความน่าเชื่อถืออย่างไรอาจารย์มองยังไงบ้างอาจารย์
เขาไม่ได้ research คือ6เพจนั้นน่ะ
อืม
ทางเราเป็นคนทำเอง
ค่ะ
เพราะผลกรรมการกำกับสคส
อืม
เคยได้ยินสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลไหม
ค่ะ
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPC เราทำขึ้นมา
อืม
ในคืนวันที่30เราเห็นคืนวันที่29เนี่ยมันวุ่นวายมาก
อืม
จะรู้ได้ไงว่ายึดได้ไม่ได้มีคนตรงคนตายเราทำว่า6เพจนี้
อืม
คือข้อมูลที่แท้จริงนะให้เชื่อ6เพจนี้เราไม่มีเจตนาที่จะไปบอกว่า6เพจนี้ทำไมไม่มีรัฐบาล
อืม
ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยแต่ถ้ารัฐบาลเขาอัปเดตทัน
ค่ะ อืม
ข้อมูลโอเค
ค่ะ
เราแอดเพิ่มเข้าไปเป็น8เพจ7เพจก็ได้
อืม
ก็ไม่เป็นไรต้องบอกเจตนารมณ์ก่อนแต่เราอยากให้คนไทยรู้ซอส
ค่ะ
ว่าจะไปดูที่ไหนไม่รู้แหละ
ค่ะ
ดูตรงนี้ไม่ใช่ไปดูคุณมาลีใช่ไหมดูของเรา
อืม ค่ะ
ตอนนี้เพจทหารเชื่อถือได้มากที่สุดแต่ถ้ารัฐบาลจะเข้ามารวมด้วย
อืม
แล้วมีความเป็น real time ด้วย
ค่ะ
ก็โอเคเลย official แต่เข้าใจเขาว่า
อืม
ถ้าอะไรเขายังไม่ชัวร์เขาไม่กล้าพูด
อืม
พูดไปแล้วมันถอยกลับมาไม่ได้ไง
ค่ะ
เขาจึงต้องมี war room
อืม
ที่ sync joint force กันหมดบกเรืออากาศตำรวจคนที่เป็นเอกชนด้วยแล้วก็อันเนี้ยฟันธงเลยอันเนี้ยได้
ค่ะ ค่ะ อืม
จะอยู่ในไลน์กลุ่มเลยผมไม่รู้นะแล้วทุกคนยิงนี่เหมือนกันหมด
อืม อืม
มันต้องแบบนี้
อย่างกรณีที่อาจารย์มีการพูดคุยในรายการคือเขาให้คุณมารีหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงออกมาโพสต์เรื่องราวอย่างเงี้ยค่ะที่มีผู้ติดตามเยอะเนี่ยมองว่าทางฝั่งไทยควรจะให้คนที่มีผู้ติดตามหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงออกมา
แน่นอนเมื่อกี้ผมก็แซวพิธีกรไป
ค่ะ
ว่าพี่เขาเป็นคนหนึ่งที่ช่วยได้
อืม
ถ้าทุกคนมีความสามัคคีและช่วยกันหมด
อืม
มันก็ไม่มีปัญหา
อืมอย่างการมีแฮชแท็กค่ะว่าทางกัมพูชาเป็นคนเริ่มสงครามก่อนอันนี้มองว่าเป็น
ดีมาก ดีมากมีคนเริ่มผมไม่รู้ใครนะแต่เป็นแฮชแท็กที่ดีมากเพราะทุกคนก็ช่วยกันไปแชร์
อืม อืม
คนเห็นเยอะขึ้น eyeball เยอะขึ้นก็โอเคหรือว่าอย่างบริษัทที่เขาทำแผน
ค่ะ
B เขายิงธงชาติทั่ว
อืม
นะไปที่นิวยอร์กด้วยเขาก็ยอมเสียพื้นที่เขาเสียเวลาเขา
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างของคนไทยที่รักชาติและเขา ทำขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่า
อืม
ทุกคนสามารถจะช่วยกันได้
อืมค่ะในส่วนนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
คืออยากจะเสริมว่าเราช่วยกันได้เราเป็นหนึ่งฟันเฟืองได้ทำงานแบบ lone wolf หมาป่าเดียวดายได้มีความภูมิใจในชาติเนี่ยติดเข็มธงชาติอยู่เนี่ยนี่ของห้างสุภาพันธ์บ้านของเองนะผมก็เลยจะบอกว่าเราทำได้แต่ต้องระวังนิดนึงว่า
อืม
ต้องไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่สร้าง fake news ที่ว่าหลวงตาสุดอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
เราคงไปทำอย่างนั้นไม่ได้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งทำไปเพจอะไรก็ไม่รู้
อืม
ได้ผลโอเคแต่เราปริญญาหอมเอนกหรือคุณเราทำไม่ได้เราต้องอยู่ในกรอบกฎหมายแต่เราช่วยแชร์สิ่งที่มันถูกต้องได้
อืม
ช่วยกันแชร์แฮชแท็กเยอะๆให้รู้ว่าเราไม่เคยลุกรานเขาก่อน
ค่ะ
นะคนของเขาที่มาอยู่กับเรา10 กว่าคนเราให้กินข้าวอะไรอย่างดี
อืม
มันอยู่ในเพจกองทัพอย่างเดียวทุกคนก็ต้องช่วยแชร์ว่าเชลยศึกเราดูแลคุณถล่มโรงพยาบาลเรา
อืม
คุณเรามีแม่ลูกเสียชีวิตใน ร้านเซเว่นเรายังดูแลคนของเขานี่คือคุณธรรมที่คนไทยเรามี เราไม่เคยจะคิดไปลุกลานเขาไปปล้นเขาไปเอาทรัพย์สินของเขาเราไม่เคยทำ
ค่ะ
ในช่วยกันแชร์แล้วในที่สุดโลกก็จะรู้เมื่อเวลาผ่านไปโลกก็จะรู้ว่าเรา
อืม
เป็นฝ่ายถูกไม่ใช่ฝ่ายผิด
ค่ะ